ป่านางเสือนี่ number one ป่านางเสือ
นี่ นี่ถ้าไม่ติดว่าใส่กระโปรงมาจะตีลังกาเข้ามานะเนี่ย
เอ้ ยเพลิงพระนางล่ะ
เพลิงพระนางเล่นกับพี่อ้ำ
หลายเรื่องเลยเหรอคะ
หลายเรื่องเล่นกับพี่อ้ำหลายเรื่องมากจิตสังหาร
10 กว่า 10 กว่าเรื่อง
อุ้ยไม่ถึงค่ะประมาณ 4-5เรื่องใช่
ไปสี่ห้าเรื่อง
โอ้ย
ใครได้ดูบ้างคะใครเป็นแฟนละครอยู่บ้าง
หนูเลยช่องเจ็ด
เอา
<laughs> ตั้งแต่เด็กจนโต
ไม่ได้พาน้องพาวตะวันเข้ามาหาพี่ยูจินเลย
เฮ้ยน้องเปาน่ารักมาก
วันนี้ไม่สบาย
โอ้โห
วันนี้จิตใจห่อเหี่ยวนิดนึงนะคะลูกป่วยเพราะฉะนั้นฝากกำลังใจเยอะๆเลยนะคะไม่สบายเป็นไข้ใช่
ลูกป่วย ไม่เป็นไรค่ะเป็นกำลังใจนะคะ
ขอโทษด้วยเพราะว่าตอนแรกมีคิวตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะคะก็เลยได้มาเลทหน่อย
อืม ป้ายุ้ยสวยไหมคะลูก
ชอบสุสานคนเป็นเหรอคะขอบคุณมากๆค่ะเห็นบอกวันนี้จะมีพี่เจมส์ด้วยนี่
โอ้สุสานคนเป็น ใช่
ใช่ไหม
เออคุณชีพ
ชีพยังไม่มา
มาเจอกันลั่นทมลั่นทมสีเทา
ไหนลองเรียกชีพสิคะ
ชีพทมอึดอัด โอ้ยนู้นวันนี้ด้วยว่าจะได้เจอชีพ
ขนลุกประโยคเดียวแต่ขนลุกไม่เสียงดังค่ะลูกนะคะป้ายุ้ยขายของ
ไปหาน้องพาตะวันไหม
ผักบุ้งกับกุ้งนางไง
ผักบุ้งกุ้งนางอะไรพี่เล่นเป็นแฝด
ใช่เล่นเองคนเดียวแต่แยก character เลิศมาก
ใช่เล่นเองคนเดียวเหนื่อยมาก ใช่ได้ดูไหมคะ
ได้ดูทุกเรื่องค่ะทุกเรื่อง
นี่แฟนละครตัวยงเลยนะขอบคุณค่ะ
ที่สุด คือเมื่อก่อนมันแบบไม่มีโซเชียลไม่มีเรื่องชาวบ้านที่เมามอยนะก็เลยดูทีวี
เมื่อก่อนต้องละครเนาะ